นี่คือพนักงานที่เด็กที่สุดของทางร้านอันหนักไม่ว่าจะเป็นถมดิน จับปลามาให้ ตอนว่างๆก็ฝึกต่อยมวยไทย
โจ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 ต่อยมวยท่าเลยวะ
ตอนมีขยะก็เอาไปทิ้ง หรือแม้กระทั่งต้องฝึกพูด
กวาง เออคล้ายๆละเริ่มละเริ่มได้ละเริ่มได้ละ เออเอาแมงกวางเอาแมงกวาง
หรือบางทีก็ต้องแปลงร่างแล้วก็บินไป
แมงกวางบินไปแล้วแมงกวางบินไปปิ๊บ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 
บางทีบางครั้งก็ต้องหัดขับรถ
เทปูนข้างหน้าเปิด เอาเทปูนเสร็จแล้วถอยหลัง
ขยะเริ่มเยอะก็ไปอีก วิ่งอย่างเดียวไม่สนลูกใคร ค่าตอบแทนก็คือผลไม้ วันไหนอารมณ์ดีๆก็ร้องเพลงให้ฟัง
ตุ๊กแกเอ้ย
ตัวใหญ่ปุยปุย
ตัวใหญ่เปยเปย
หนูเดียวตัวน้อย
งูเขียวตัวน้อย
ให้หัวลงมา
ห้อยหัวลงมา
เด็กตัว ไหนนอนไม่ หลับ
เด็กคนไหนนอนไม่หลับ
ตุ๊กแกกินจับ
ตุ๊กแกกินตับ
เด็กตัว โอวา
เปโกโกวา